แม่อ้อมกำลังนั่งตัดหญ้าให้น้องกระต่ายอยู่เพราะหญ้ามันเส้นยาว อากาศหนาวเนี่ยน้องกระต่ายอยู่ในห้องเนี่ยเขาจะไม่เย็นเหมือนข้างนอกนะคะ เพราะว่าในห้องนี้จะค่อนข้างอุ่น กลางวันแม่อ้อมต้องเปิดแอร์ด้วยซ้ำแต่ว่ากลางคืนไม่ต้องเปิด แต่ว่าข้างนอกอ่ะก็คือกลางคืนจะเย็นมาก แต่ว่าพวกเขาก็อุ่นกันนะคะ พี่ๆข้างนอกไม่ต้องห่วงน้องแมวน้องหมาก็คือเขามีผ้าห่มมีอะไรกัน ส่วนน้องกระต่ายเนี่ย ในห้องเนี้ยจะไม่ได้เย็นเหมือนข้างนอกนะคะ ยิ่ง ช่วงนี้ก็ถามว่าเย็นไหมมันก็พอประมาณนึงเหมือนกับเปิดอากาศแบบเย็นแบบเปิดแอร์ลำไรลำไรอะนะคะ เวลาแม่อยู่ทุกคนก็จะนอน สบายใจ เพราะเวลาแม่อยู่ น้องกระต่ายก็แข็งแรงกันดี แต่ว่าแม่อ้อมก็ยังเป็นห่วงหมูหวานอยู่เพราะหมูหวานเขาอายุเยอะแล้วนะคะ หมูหวานนี่อายุ9 ขวบ แม่อ้อมก็ คือก็มีคุยกับหวานนะว่าหวานเนี่ยหวานเขาจะเหมือนคนแก่แล้วอะค่ะเพราะว่าเขาอายุเยอะถ้าเป็นกระต่ายก็ ไม่แน่ใจว่า60-70แล้วไหมอะประมาณนั้นนะคะแม่อ้อมก็เป็นห่วงก็ยังพูดกับหวานอยู่นะว่าหวานถ้าหวานเป็นอะไรนะลูกนะหวานอย่าเป็นอะไรนะแม่อยากถ้าเกิดหวานจะไอเนี้ยก็ให้หวานหลับไปเฉยๆเพราะว่าถามว่าเขาจะเป็นกระต่ายที่ หลับแล้วก็เริ่มกรนนะคะแล้วก็มีเสียง อึกอักอึกอักบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็กินได้อะไรได้นะแต่ในกระต่ายเนี่ยจะค่อนข้างไวเพราะฉะนั้น คือถ้าเลี้ยงกระต่ายก็ต้องทำใจนิดนึงเพราะเป็นอะไรจะค่อนข้างไวมาก เสียเงินก็เสียเยอะมาก สำหรับกระต่ายนะคะ ตอนนี้ก็อายุน้อยสุดคือมารุ คือกระต่ายเนี่ยไม่จะไม่ได้เหมือนหมาแมวที่อยู่อายุยืนเพราะว่าอย่างที่แม่อ้อมบอกว่ากระต่ายที่บ้านเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ไปเนี่ยนะคะจะไปด้วยโรคท้องอืด ซะส่วนใหญ่ท้องอืด ทั้งๆที่ไม่เคยอืดก็อืด เราก็ไปเลยอย่างก๋วยเจ๋งแม่อ้อมก็งงกับก๋วยเจ๋งกับธามะมากนะคะซึ่งเขาไม่ใช่กระต่ายที่ สะเงาะสะแงะเป็นอะไรบ่อยๆไม่เหมือนพี่ต้าพี่ต้าเนี่ยเป็นค่อนข้างบ่อยมากแต่พี่ต้าก็ ไม่เป็นอะไรนะคะคือเขาก็ยังอยู่ที่เขาจะ7 ขวบแล้วเนี่ยกุมภานี้ก็7 ขวบแล้วนี่ ก็6 ขวบ 10 เดือน6 ขวบ 10 เดือนละ ถ้า7 ขวบนี่ก็ถือว่าเริ่มเป็นปู่แล้วนะคะถ้า7 ขวบในกระต่ายนะเขาจะเรียกปู่แล้วนะถ้าเป็น อายุประมาณเนี้ยก็คือเรียกปู่ต้าละนะคะอีคิวก็ปีนี้ก็ถ้ากุมภา อ๋อต้ามีนาสิต้ามีนาต้าครบ7 ขวบก็เท่ากับต้า6 ขวบ 9 เดือนส่วนอีคิวเนี่ยกุมภาครบ5 ขวบแล้ว อีคิว5 ขวบ นินจา4 ขวบถ้านินจา4 ขวบกว่าค่ะ ก็นินจาก็ ถ้าเป็นปีหน้าเดือนกรกฎาเขาถึงจะ5 ขวบ ก็เรียนกันมานะคะส่วน ยูรินี่ก็ประมาณจะ4 ขวบแล้วเหมือนกัน จะ4 ขวบแล้วเหมือนกันนะคะก็ค่อนข้างเริ่มกระต่ายแม่อ้อมก็เริ่มค่อยๆโตกันหมดแล้วเพราะว่าลาเต้ก็6 ขวบ6 ขวบ เมื่อเดือนตุลาเดือนกันยาลาเต้ก็6 ขวบแล้วเหมือนกัน ทุกตัวก็เริ่มทยอยอายุเยอะๆแล้วแม่อ้อมก็แบบ <coughs> คือไม่เลี้ยงแล้วล่ะค่ะต่อให้รักยังไงน่ารักยังไงแม่อ้อมก็คงจะไม่ไหวแล้วเพราะว่า เลี้ยงกระต่ายเนี่ยมันค่อนข้างเนี่ยแม่อ้อมอยู่ในห้องนี้ตั้งแต่กี่โมงอ่ะก็คือนานมากเพราะว่าต้องเปลี่ยนขวดน้ำนะคะขวดน้ำเขาเนี่ยแม่อ้อมต้องเปลี่ยนขวดน้ำทุกวันอยู่แล้ว สะอาดเนี่ยดูขวดน้ำแม่อ้อมได้ นะคะทุกกรงไม่มีตะไคร่ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะส่วนพื้นเนี่ยก็เช็ดเช้าเย็น บางวันก็ถอดล้างเลยแต่ถ้าวันเสาร์นี่คือล้างทั้งชุดค่ะคือทั้งกรงนี้ยกออกไปล้างทั้งหมด ส่วนในห้องนี่ก็กวาดถูทุกวัน นะคะสำหรับน้องต่ายกวาดถูทุกวัน แล้วก็หญ้าเนี่ยแม่อ้อมก็เช้าเย็นเช้าเย็น มันค่อนข้างเลี้ยงยากแต่ว่าอยู่กับเขาก็มีความสุขค่ะ อยู่เขามีความสุขแม่อ้อมก็อยู่กับพวกเขาเนี่ยแหละค่ะวันวันหนึ่งก็อยู่กับน้องต่าย แม่หมาแมวก็ออกไปเล่นบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยแต่ก็ดูแลสม่ำเสมอทุกตัวรวมทั้งข้างนอกด้วย วันๆก็หมดกับพวกเนี้ยค่ะ แล้วก็ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงพวกเขาด้วยเงินที่แม่อ้อมได้มาทั้งหมดก็คือไปลงที่พวกนี้หมดแล้วไม่เคยมีเงินเหลือหรอกค่ะ เราต้องทำมาหากินเลี้ยงพวกเขาอะนะทำไงได้นะเพราะแม่อ้อมไม่มีลูกไงคะก็มีแต่สัตว์นี่แหละค่ะที่เลี้ยงดูกันมาแล้วก็มีความสุขคืออยู่กับพวกเขาเราก็จะมีความสุขในการได้คุยได้หอมได้กอดได้เล่นแม่อ้อมก็ไปคุยเสียงหนึ่งเสียงสองกับหมากับแมวหมดทุกตัวค่ะคือคุยตลอดแบบเนี้ยจะเป็นคนแบบเนี้ย แต่ว่าบางครั้งเราไม่ได้ถ่ายให้ใครเห็นบางครั้งที่เราเล่นเนี่ยเราแม่อ้อมจะไม่ค่อยได้ถือโทรศัพท์ซะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ไปทำงานซะส่วนใหญ่ไม่ได้ถือโทรศัพท์ที่จะออกมาอะไรแบบเนี้ยค่ะหลับ <laughs> นินจาหลับแหละ แม่อ้อมขอบคุณทุกๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ชมคลิปแม่อ้อม